่านสายจะเป็นก็จะบริษัททั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่17มกราคม2532เป็นวันบรนทุกเสียโดยการกล่าวการพูดวันนี้จะเป็นการพูดในรัยการวันที่13มกราคม2532ให้รู้กันี่วยว่าตอนเช้ามืดตอนตี4 ของวันที่13มกราคม2 5 1 2เป็นขึ้นจากนอนเวลาที่2บเเวลานั้นเป็นเวลาเจรงิงสมมติฐานในตอนดึกเ <c oughs> ป็นประจำวันแต่จะได้ว่าปัรดาท่านพุบธบริษัทมีเรื่องแปลที่ต้องคิดเพราะว่าไม่ทันจะลืมตาพอมีความรู้สึกตัวขึ้น ไปเห็นภาพพระอ,องค์หนึ่งลอยาศาศลอยู่บนในศาสตร์เป็นการลอยวทท่านไม่ใช่อยู่ในท่ายืนหรือว่าท่าเดินหรือท่านนั่งเป็นการลอยในท่านนอนรูปร่างอ้วนๆลักษณะสูงต่ำประาณกลางคนเป็นลักษณะคว่ำหัวเลื่อยสองสูงแก็ที่เดินมาดูว่าพระองค์นี้เป็นใคร ตามความรู้สึกคือว่าพระองค์นี้เคยรู้จักกันมาก่อนและเป็นคนที่เคยสืบเนื่องกันมาในชาตินี้แตมองเท่าไรก็ไม่เห็นหน้าก็ามีหน้าผ้าคลุมหน้าคลุมทั้งตัวก็จึงไม่รู้ว่าท่านอง์นี้เป็นใครแล้วหนาการนอนบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทต,ตามความรู้สึกบอกว่าเวลานี้พระองค์นั้นตายซะแล้ว เราก็เป็นก,การตายสดๆร้อนๆในนานนักอาจจะไม่ถึง24ชั่วโมงดูพูดที่ตามความรู้สึกเขานี่ไม่ถูกปรากฏถ้าเราถามบ่าวเวลาน้องเจริญกรรมฐานได้ยอย่างก็ต้องถามว่ากรรมฐานการใช้คนาามาก่อนหลับตอนนี้ใช้็นปกติ ทีรเกินมาก็ดีภายมาก็ตามเวลาก่อนหลับทำเสมอแต่เวลาหลับปัญดาท,ษษษท่านพุทธบริษัทท่านถือว่าเป็นการสรรมในสมาธิก่องน,นั้นแต่ได้ว่าเวลาตื่นขึ้นมาเวลานั้นยังไม่ทันภาวนาแค่มีความรู้สึกตัวในจิตมีความรู้สึกว่ารับรืบ้งงองลมหายใจออกมีไม่เกิด ถ้าถามว่าเป็นการใช้ทิกุยานใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ภาพนี้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นเองเาสามารถจะบังคับได้ดังนั้นาภาพนี้มีภาคคุมทิะคุมตราตัวเพื่อคุมภางไม่สามารถจะมาคับให้เปิดภาพได้ถ้าเป็นทิศยกกุยางก็สามารถจะมาคับให้เปิดภาพได้ในเมื่อ,อยากจะรู้ชื่พระองค์นี้ ความรู้สึกก็มายอมบอกความมีความนั่นชืออะไรจะไม่มีความต้องการชื่อข้าจริงๆก็มีเสียงเพืชายกับเสียงผูง้หญิงดังมาจากนอากาศผพืชายบอกชื่อพ่อผู้หญิงบอกชื่อแม่ใจว,ว่าผู้หญิงเป็นลักษณะนคนบางๆผูกข,ขาวลักษณะเอส้รงดี เพศชายก็มี็นคนรอดว่างค่อนข้างใหญ่ลักษณะผิวเนื้อสองสีค่อนข้างขาวลาททักษณะคมท่านบอกว่าพระองค์นี้เปพ่อชื่อนี้และหญิงบอกว่าพระองค์นี้เนแม่ชื่อนี้ถ้าจาไม่รู้แม่แะชื่อท่านเสตายยังจะไปรู้ชื่อพ่อแม่จะได้ประโยชน์อะไรก็คือไม่มีการสนใจ ว่าพ่อแม่คืออะไรนั่เป็นเรื่องของพ่อของแม่แล้วก็ไม่อยากจะจำเวลานี็จะจาไม่ได้อยากจะรู้ชื่อของพระนี้นึกเท่าไรต้องการเท่าไรก็ไม่สามารถจะรู้ได้จึงคิดว่าไม่รู้กะไรไปเพียงมาคิดในใจว่าพระองค์นี้ตายแล้วหรืยอยังเวลาไ้่กี่รานก่ภาพพระสุสามองค์ พระสามองค์นี้พระมีความสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นพระอะไรมั่งก็ไม่ขอบอกลยวิน,นาพระนี้คันดาบว่าก่อนนี้พระจะตายพระองค์นี้เห็นภาพพระสามองค์นี้ลอยงหนาเวลาไม่จะมีความส่ขใจว่าลักษณะอย่างนี้พระเกิดขึ้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องถามว่าพระองค์นี้ตายแล้วมีสุขเป็ทุกข์ ในกาที่เห็นพระบรรดาท่านผู้บริษัท่าฌานบอกข้นความสักดงโดยตรงดังนั้นพระองค์นี้อย่างต่ำก็ไปสวรรค์ถ้าจิตใจมีความไม่งคงก็ประสุมามโลกถ้าเวลานั้นเวลา,วลาด้วย่เหตุตายร่างจิตใจไม่มยมอมร่งางกายก็ไปนิพพานผู้นิพพานในบรรดาท่านผู้บริษัทซึเป็นของไม่หนักนักซึ่งแบผมีคนที่มีความเข้าใจ อาตมาเขาชอบพูดเรือ่องนี้นแลยในเราถือเล่มงเดียวกันก็มีพระองค์หนึ่งเข้ามาด่าบอกว่าอาตมาไม่ไม่เข้าถึงนิพพานตายแล้วจะไปาอาบายภูมิเวลานี้มันยังไม่ตายเนี่ยเมื่อมันยังไม่ตายก็ไปนิพพานจึงก่อนเวลาตายแล้วมันจะไปไหนก็ช่างมันไป็นไรเขาตั้งด่าท่านาั้งพระบัญญัตจะไปจะไปติดใจทุกพระบาอลไรหนึ่งความสำคัญ ที่เขาเรียาวสาว่ามัติโลเกลในโตคนไม่ถูกด่าไม่ถูกว่าไม่ถูกคนพาไม่มีเลยในโลกเป็นของธรรมดาเพราะว่าใครทมันก็ไม่บากันในเมื่อภาพนั้นงะไยชัดเลมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นอย่าคิดว่าภาพนี้เห็นเพราะหลับตาเนี่ยแล้วก็ยะรืว่าไม่ใช่ภาพจากจุตคิญานเป็นภาพที่ธรดาให้ปรากฏ เวลานั light, ้นจะมีความเลือกอย่อย่างหนึ่งว่าพระองค์นี้ท่านจะไปเสดสุสติท่านไหนหรือว่าไปเสดทุกขตุถ้าไปเสดทุกติก็แสดงการแสดงว่าตำราผิดยิงนึกถึงลงทั้งสองพอนึกถึงท่าหนลงพระจ้มาข้าไม่มาเฉพาะสององค์เวลานั้นพระกุฎุมาเต็มไปหมดโตเยอะแยะมากมาย ก็ไม่ใน่ใจว่าพระองค์นี้มีบนจริงๆนะเวลาเขตายเขาท่านมีตัวดามีสมสนใจเมื่อถามเลวว่าพระองค์นี้เคยมีบาปไหมตั้งแต่เกิดมาเคยทำบาปอกโศลไหมหลวงท่านจะตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกจะไม่เคยทำบาปเลยหาแสนยาก เด็กเด็กกล่าวด้วยว่าไม่มีใครเลยในโลกที่ไม่เคยทำบาปการฆ่าบิดมดให้ตายก็บาปบูดโยงให้ตายก็บาปการด่าเขาก็บาปนินทาเขาก็บาปมันบาปไปหมดการพูดขดมดให้จบบาปการดุสราเมรัยจบบาปรักคนที่เขาไม่รักอนุญาตเขาไม่อนุญาตให้ก็บาปเรื่อของที่บุคุอื่นไม่ให้มาเป็นโทษคนโดยไม่ชอบทำก็บาป ท่านบอกว่าคําว่าบาปย่อมมีด้วยคนทุกคนก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นตอนนี้ถ้ามีบาปเวลานี้ไปสวรรค์ไปโสโสุขติหรือทุคติให้เราตอบตรงๆว่าเวลานี้มีโสสุขติแล้วนันดาเป็นพุทธบริษัทคำว่าสุคติหมายถึงสวรรค์ก็ได้สมโลกก็ได้นิพพานก็ได้ อตาตมาก็ถามท่านตอบไปว่าไปรโสวสัิ์ท่านไหนท่านบอกให้แตว่วดาท่านเป็นริษัทไม่ควรจะพูดมีเสียงหนึ่งก้องเข้ามาบอกว่ควรจะพูดในเมื่อมีเสียงก็เข้ามาสนอพูดว่าไม่ควรจะพูดก็ขอไม่พูดถือว่าถ้ามีความสุขแล้วก็ใช้ได้ต่อไปก็ถามด้บอกว่ากรรมที่เป็นที่หน้าของใจเขาะออีะมีอะไรบ้าง านบอก่าตัวท่านเองก่อนจะตายท่านมีความกังวลอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือพระงงานต่างๆบางครั้งเขาทํางานเพื่ออะไรเพื่อสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดียนสร้างศาลาตามประเวณสร้างวัดสร้างอะไรก็ตามเะว่าท่านไปดูงานคนเขาจะไหว้ท่านเขาจะไว้สะบัดใจากวัดด้วยแล้วจะมาว่วถวายกันอีก อาการนี้มีความข้องใจอยู่เล็กน้อยคิดว่าจิตที่ใ่สมควรที่เรานํามาวัดของเราน่าจะถวายบวิวัดนั้นแต่เจ้าสิ่งนั้นทาไปแล้วก็ถามว่าแต่การอย่างนั้นแต่การบาปหรือไม่บาปเขาก็ไหวให้ท่านวัดแจสายโคสณาเขาจะสร้างโบสถ์สร้างเวลาตามเระ่องสร้างอะไร,ตรแต่รากะตามแต่เขาถวไยววัดแล้วก็มาวหวถวายให้ท่านโดย ท่านหลวงจะบอกว่าการถวายให้เขาถือว่าเป็นโอชาถึงส่วนตัวเขาตั้งใจถวายเป็นส่วนตัวจัดว่าเป็นบาปไม่ได้แต่เรื่องหน้าข้องใจมีอยู่นิดเดียวเพราะว่าจิตดวงนี้มีจงเวนใกล้โลภะถึงแม้ว่าจะไม่เป็นบาปก็น่าจะเสียผละมอบหมายให้สวัดนั้นเป็นภูมิเป็นโยมเป็นโยมกุศล เป็นการสร้างเจรจิญศรัทธาเจรบรรดาท่านพุทธบริษัทเพือสร้างความพุ่มใจแต่นี่บางครั้งท่านเสืฉลยนำมาวัดด้วยอันนี้ไม่เป็นปัจจัยเกิดในไบยพุ่มแต่พื่อบริษัทขัดข้องนิดหนึ่งที่การที่จะไปนิพพานเจริญฐา,านท่านวสาลอรมหนักไหมท่านบอกว่าไม่หนักเพื่อความยาเรื่องพระองค์นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท กันลาบจริงๆที่อยู่กันเลยเห็นต่อมาในตอนเช้าเวลาประมาณบ่ายเศษมีเจ้าหน้าที่เอาเทรเลขไปส่งให้ในโทรเลขเป็นแบบว่าลุงพ่อมาหาทางแานบัดมันาพาาดจังหวัดอุบลดิตมรณะภาพวันที่13มกราคม2532ท่านที่โทรเลขมาที่เกะแสะ ก็เลยมึดในใจแลาโอโห่ทราบงนนี้ไม่เกิดไข่คือพรานหาท่องปอนดันเออท่านหาท่องปลาไม่ความเพียงท่านไม่กระดุกกตะดมมาโดยตรงแต่ว่าท่านยอมรับนับถือถือว่าเป็นโูมาจรา์ของท่านอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์เหมือนกันแต่ด้วยสิ่งที่ปรากฏขึงนตามที่เป็นอวสันต่างๆก็ยังมองไม่เห็น เพราะนั้นเจเป็นนายของท่านดีเคยเป็นเจน้าหน้าอํเภอองนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นประเด็นหกประโยคได้ปริญญาปร,ริญญาทางพิทยาศาสนาเดื่องจะเป็นมาจากอินเดียถ้าจำไม่ผิดนะเราวตอมาก็มาเป็นเจน้าน้าอํเภอที่อยู่ใที่ที่จังวัดสุขโขทยัยถ้าจำไม่ผิดก็ไปซื้อศาสนาอะไร ต่อมาเวลาเอาใจเจ้อาอำเภอมาอยกอิสระอย่างนี้ก็ถือว่าต้องการดีเพเื่อสรุปความดีเพราะ่เน้นเน้นวัาคนเล่กเทลาแต่มาเองอยากจ,จะไปก็ไปไม่ไหวกำลังป่วยหนักอาการทางท้องขึ้นมากไม่ได้สนใจไปช่วยคารรนดาท่านก็ทดยสัตว์ด้วยความดับพระที่มันลอยให้ถึงคือสมมหาทองปอนสะมหาทองปอนในก่อนที่จะดับขึ้เห็นพระสามองค์ ลอยอยู่ด no I mean ้านบนจิตใจก็จดจ่อจับอยู่ที่พระสารองค์นั้นอย่างนี้จะลงเขามหาโุดสันนั่นกันดาทั้งพุทธศาสนิกชะเขินถ้ามหาทองปานจะไปไหนนั่นมันเป็นเรื่องของท่านเป็นความดีที่ท่านทำไว้แล้วน้อขอบรรดาท่านพระบริษัทธาพระพุทธบาทก็องสมเด็จพระบัณฑิตได้เจ้พราจะรักษาความดีที่มีไว้แล้วเหมือนจะรักษาความคืน ตาที่ปาก็มาคุยทั้งแต่วิชาการวิชาความรู้ที่ศเกษาบรนดาตัง้งทุ้บริษัทท่านมีการนับเรื่องมาสองบทของกรรมฐา,านคือวิชาสามและอัจฉญิยหกท่านฟังให้ดีนะวิชาสามนั้นมีสามอย่างคือหนึ่งพุทยากรยานสองปุถพวิวาสานุสุาายานสามอัศวคโลยาน ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือว่าหนึ่งมีจิตใจเป็นทุกข์คล้ายตาทุกข์สองปกเป็นวายสาริญญานวิชาได้โดยไ,าายไม่จำกัดและสามอาสวัคายานทำกิเลสให้สิ้นไปถ้าถึงได้โสดาตูทายาณาคายหันอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่าเป็นวิชาสามาถ้าหากยังไม่ถึงได้โสดาบาังขึ้นไปก็ถือว่าได้สองในวิชาสาม เป็นได้คิปยานกับปกเป็นวารสารเป็ยานราะดสำหรับอาวญยาองเมืองคืทธิวิแสดงฤทธิ์ได้หนึ่แสดงฤทธิ์ได้รอม,มีทเป็โสยานมีจิตเป็นคิเหมอนมีหเป็น,น,ปนคิดราวละเอียดสำหรับฤทธิใจคนอื่นคือฤทธิ์ชาติได้ไม่จำกัด ห้าได้ตาทิพย์โกยานหูเป็นทิพย์เป็นทิพย์โกยานนะแต่ห้าได้ทิพย์โกยานคือตาเป็นทิพย์แล้วหราพูจา,ากทาราสระให้สิ้นไปเมืม่อมาเจนมาจากสมาฐานท,ที่สุดแห่งสัปดาห์ท่านพุทธวสัตยคือว่าท่านที่ได้อย่างต่ำจะเป็นผู้ได้าจากสองนาิกาสาม คออ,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 อันดับแรกจะฝึกทุกขยาณให้เกิดก่อนสามารถเห็นสื้อเห็นธรรมชาตเห็นมรุเห็นสวรรค์เนธรรมโลกฉนั้นเห็นอะไรได้าตามตอบใจตามความรู้สึกของจิตเดาสองปุปเปนวาสารสติยานสามารถเลือกแทบได้โดยไม่จำกัดถ้าสองอย่างมันบันดาท่านพิเศบรัษัทท้าทำให้คล่อง จะถือว่าทุกคนมีความคร่องสองในวิชาสามท่านยังอยู่ในหมวดของวิชาสามจำให้ดีนะแต่ทุกคนที่ทำได้แล้วอย่าทิ้งจะต้องทำให้คร่องอยู่ๆสุดผลทุกวันอย่าทิ้งเพื่อจะพอมดคร้งหนึ่งก่อนหลับคร้งหนึ่งเอาจิตใจจัรสมานิที่ถึงได้คำนวณทุติยานถ้าทิ้งได้สองสามวันจะเสือ ในการรู้จากจิตที่เรียกวัชพุยานจองอย่ารู้เองเฉยๆให้ถามพระองคสมเด็จโสัมมาทำไปธเจ้าถ้าจะมีคนยก้านบอกว่าพระพุทธเจ้าทรนิพพานไปแล้วถามที่ไหนก็ตั้งใจถามเถอะไม่จะเป็นพุทธนิตพก็ได้ให้เห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ถามแต่มีความรู้สึกว่าทำปากว่อย่างไงจำได้จำแม่จำไม่ว่าอย่างนั้นค,คือไม่ใช่ผิดผูกแน่อย่าสงสัย ในการที่นึกถามพระพุทธเจ้าให้ตั้งใจทันจิตใจใสะอาดจะมีวมหนห้าราการก่อนวนห้าส่วนหนึ่งความรักใจระหว่างเพืชหลงความโกรธหลัความเพียบบาตรสางความง่วงสื่อจิตผู้สัน่นห้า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 กวาเรื่สื่อสามสามจิตผู้สั่นสื่อใจขอโทษเอไหมนะ หนึ bon ่งความรักในระหว่างเพศ่อสองความโสดทุกความบจ็บาดสามความว่วงสี่จิตสงันห้าสงสัยในผลการปฏิบัติทั้งห้าอย่างไม่หย่ามีอในจิตกัรมัดาเป็นเพศเวสัตต์เฉพาะเวลานั้นเมื่อจิตจะอาจนิวาณจับภาพพระพุทธเจ้าภารนาจับลมไม่ใจเขาออกสักเตีเล็นึ่งพอจิตเป็นสุขละเปนนาละลมไม่ใจเขาออกแล้วจิตจับภาพทันที อย่างนี้ฝึกอาจจะได้ไรได้ทุกอย่างประเดื่มาการฝึกจริงๆมันมากกว่านั้นก็มาดูหมดข้อสัญญาว่าท่านที่ฝึกไปได้แล้วมีอะไรบ้างในหมดข้อสัญญาที่ท่านได้แล้วหนึ่งแดงลึธิ์ได้ดกานแดงฤทธิ์เห็นแรงศาสตร์ทางกายนี้มาเด็กฝึกให้ให้ถามว่าครผู้หดกันได้ไหมก็ต้องแอบว่าทําไม่ได้ ตอนนี้พวกเราจึงไม่ว่าท่านจะท,ทาได้แล้วก็ต้องทําไม่ได้กาต,ตมาเอมาทําไม่ได้จริงๆนะไม่ใช่ทําได้แล้วบอกว่าทําไม่ได้ก็ตอ้องคิดบอกว่าทําไม่ได้จริงๆกาสแสดงฤทธาเอเนศโดยาสายไม่ได้ก็สุดฤทธิ์แทงใจให้ที่เรื่อมโนยุทธิคำว่าม,โโมันามโนมยุทธิแปลว่าู้มีฤทธิ์แทงใจ มันหมายความวันนำเอาใจเรือองที่สมาดายกายภายในไปสวรรค์ก็ได้ไปสมฤทธิ์ก็ได้ต่เวลานั้นที่สะอาดไปนิพพานก็ได้หรือว่าถ้าหากว่าจะต้องการไปมรกธิ์ก็ได้เปิดใสติแข็งก็ได้นั่นเป็นฤทธิานใจจริงๆแล้วก็ใช้ได้ผลเหมือนับนิ์ทางกายฤทธิ์ทางกายได้สายป่วยเข้สบายเม่การขึ้น ถ้าใช้ฤทธิ์แทนใจร่างกายจะเป็นยังไงก็ตั้งใจใช้ได้เสมอร่างกายจะเพื่อนทิ์เซึ่งก็ไม่เป็นไรใจใาได้เพี่งว่าการใช้ฤทธิ์แม่แต่ทงใจก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งขอเป็นญาหกมี่การแสดงฤทธิ์ได้ทางใจก็เป็นขึ้นหนึ่งกับการแสดงฤทธิ์เป็นมาตรายขอเป็นญาหกเป็นส่วนหนึ่งเป็นข้อที่หนึ่งสองคิดแป่สาตุยาน ใน,นเนส,สืเอได้เสียงที่ประสโสโหทิพย,ย์ความเพียรต้องใช้คำว่าวที่ประโสดียานมีความรู้จากสายตาหูค้ายหูทิพย์ในความหมายก็ว่าถ้าต้องการได้ยินเสียงจะเป็นเสียงคมเสียงใสเสียงกุดชี้เสียงใเสียงที่บรรดาเสียงสงมเมื่อเสียงท่าน,นดีดเดียสูงกว่านั้นเราต้องการจะเอือมอไรก็รูร้ได้ ไม่เคยประสาทหูทุสถ้าปราใส่หูทุสมันจะมันจมไม่ลงเสียงคนเสียสัตว์ในป่าในโลกมันดังไม่ขาดสายถ้ามีประสาทหูเป็นท,ทุมันจะได้ยินหมดก็จได้ยินไม่รู้ว่าเรื่อ,อะไรจะต่างภาสาเสียงกันถ้าช่มาถ้าใจปเป็นหูด้วยใความจริงต้องเรียนที่เปิดเผตัวอย่าง,างมีความรู้สึกทางใจใช้ทา,ทางหูไม่ใช่หูทุส ไม่ได้เสียงใครจะพูดเรื่องแปลกเมื่อไรเจ้าสถาปนการเรียนเตรงยมศัพส์ตงใส่สายตัพท์โดยสงไขศัดท์ก็ตามเขาพูดว่าตองแปลกเมื่อไรถ้าต้องการจะทราบเสียงนั้นจะทราบเสียงทันทีว่าท่านคนไหนพูดอย่างไรท่านบอกตอบท่านบอกตอบตอบอย่างไงท่านบอกถามถามว่าอย่างไงเป็นต้นเสียงคนเสียงใดเสียงใครใดเสียงถือก็ทราบหมด ยาหนึ่งเค่งหูยาต้องการจะรู้ก็รู้วันนี่ถ้าหากใา้กสัดหูจะได้เข้ายานทางหูได้ส็ถือว่าได้อีกหนึ่งใ่พัญญาหกแต่ทุกคนฝึกแลรร้วต้องทำในเครื่องต่อไปก็รู้จักกำหนดใจคนอืน่นที่ไม่เยเจอโปรเฟสชันการเขาไม่เคเจอวิทยารู้จะรู้จิตใจแค่รู้จักใจคนอืน่น เขาเลืกอย่างไรเขามีสุขหรือเขามีทุกข์เขามีความรู้สึกเป็นยัางไงเราสามารถทราบไ,ไม่ต้องดาวตางศีลหน้าไม่ต้องดาวทาการตัว,วาการรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านบริษัรทเป็นความรู้สึกที่นมาหนักคือไม่ต้องรู้จักหน้ากันเลยเป็นแต่เพียงได้ดดยินที่ว่าท่านคนนั้นอยู่ที่นั่นเราอยากจะทราบว่าท่านคนนั้นมีความสุขมีความทุกข์ มีความเป็นอยู่อย่างไรจิตใจมีความรู้สึกไงเราก็จะรู้ท่านบนนั้นู้ได้ทานโลกีขันไหนเราก็ทราบเป็นพระหรือเจ้าขันไหนเราก็ทราบในารที่จะรู้การที่จะทราบจริงๆบรรดาพระพุทธศาสนาให้มั่นยันอยง่งให้ถามทรงพระพุทธเจ้าจะขอขึ้ครั้ไหนยังมีคนขา,า,านว่างพระพุทธเจ้านิพพานมไปแล้วถามใคร อย่าลืมว่าพระเจา้าท่านไม่ได้ผลไปจากโลกถ้่สามโลกเนี่ยตมุมะโลกทิว่าโลกเมงสะโลกพระพุทธเจ้ามาันผลกันด้วยใครยังนึกถึงท่านพระพุทธเจ้ายังอยู่นั่นคือวิชาความรู้ใครนึกถึงพจจระพุทธเจ้าจะปรากฏเดิ่งภาพพุทธะนิริตเกิดขึ้นภาพพุทธะนิริตนั่นจะเป็นองค์ท่านนิริตเกต่างาถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็แลกันให้ทูลถามโดยโตรง ครับคำตอบแบบไหนเพื่อแบบนั้นทันทีจะไม่ผิดไม่ว่าใครทจะหมดอย่างนี้นไม่ต้องไปขออนุญาตโรู้ถ้าสอบไปก็ปรึกโดวิวาสารยาธระชาติแบบนี้ก็เป็นปฏิยากะรเรียนชาติต้องฝึกใจสม่ำเสมอวิธีฝึกไม่ต้อ,องเรียนลำดับเรียนลำดับชาติหนแค่ความคอยเข้าไปนี่เหนื่อย,อยไไม,มากต้องการเรียนชาติไหนเป็นอะไร ไม่เหภาพมันถ้าจ้าดูถามตรงรพลวพุทธาเจ้าจะาอเหนภาพโดยอันนี้ไม่ยากาใช้วิธีถามพระพุทธเจ้าแล้วก็ถ้าจะคอยเห็นภาพอันนี้ไม่มีคกามผิดแล้วต่อไปก,ปกญญป็ทิเ่งทิเบตจักุยานตาทิบจะมีความรู้สึกทางใจใคล้ายตาทิบอันนี้ไม่ยากแต่ทิเบตยานนี้เขาอยู่ที่ไหนต้องการจะทราบลักษณะเป็นยังไงร,รู้หมด ถ้าเขาจะให้ชักจริงๆอย่าลืมถามพระพุทธจเจ้าอีกทีทุกอย่างอย่าลืมเครื่ออย่าลืมเพราะท่านลองมาแล้วถ้าต้องการรู้ด้วยตนเองน,นี่บางทีมันก็พลาดผิดได้พลาดได้มันทีผิดไม่มากพลาดไม่มากแต่มันก็ผิด้แต่ยังมีผิดมีถูกถ้าถามหลงพ่อพระเจ้าไม่มีผิดหกอาสวัคคายานทำกิเลสขึ้นไปทำกิเลสขึ้นตรงขั้น ที่เราได้ขึ่งขันเสดาท่านเบศสุทาชาสั้นาชาชาลาหันคือว่าตั้งจากระโสดาไปก็เชื่อว่าถึงอวิญญาของแลอรบันดาท่านพุทธบริษัทเวลาหรืนึ่งในาืีสติวันนี้ก็มาพูดกันเรื่องมรณานุิติตสมถานก็เป็นการใบเอวนี่พระมหาทั้งปอนท่านมรณภาพและจะมาเล่าให้เห็น ยาแลอยาโยมเขาจะบรสัทว์จริงยาาคิดว่าใครตายที่ไหนอาตมาเรื่องทางนั้นไม่จริงนะถ้าเขาไม่มาให้เห็นก็ไม่เห็นเขาไม่มาให้รู้ก็ไม่รู้อย่าไปคิดว่าทุกคนถ้าตายแลา้วไปอยู่ที่ไหนอาตมาจะรู้ทั้งหมดอันนี้ไม่ถูกต้งองอาตมาจะไม่ใช่ยาไม่ใช้ชานที่จะตรงม,รถงมีถ้าไม่อยู่ก็ไม่ใช่อย่างนี้เพื่อู้องไม่กังวล แม้แต่ตัวเองก็ป่วยไข้เนสบายยานหนักเวล้านี่หวงตัวมากแม่โย่ห่วงเพื่อโย่ห่วงเพืาอตายเจอให้้าตายไม่ในสติมันจะแย,ย่ก็คงควบคุมกำลังใจค้อมป่วยหนักต่มหา,าต้องฝนต้งเกิดที่หลังท่านตายไปแล้วแต่จันมาแจ่กว่าคิดว่าไม่ช้าก็คงตาย็ญญานเรืร่องความตายน,าน,นยี่บรรดาเป็าพุทธวิสัชก็เป็นบารนาในสติกรรมฐา,าน เป็นกรรมฐานที่เลวพาดสำคัญของบรรดาท่านพุทธไวสัตย์ท่านจงอย่าลืมอย่าลืมสุดว่าชีวิตนี้มันต้องตายเมื่อสุดอย่าลื้แล้วบรรดาท่านพุทธไวสัทย์หลายข้อยารวบรวมทางความดีหนึ่งมีการให้ทานไว้เป็นปกติสองให้สาสนไว้เป็นปกติสามเจริญภาวนาเท่าที่กำลังใจจะเพงกันได้จิตใจจับพระพุทธรูปได้ปูนกำลังใจเพื่อจับข้าใจแสงฆ์ประการังใจ ในเส้นทางของบางองค์มูลผลที่ทำไว้อ <Job> ย่างนี้บรรดาพระพุทธบริสัทธ์หลายเมื่อตายจะไม่สิ้นหวังคือจะพบเจอได้ถึงซึ่งความดีอะไรบรรดาท่านผู้บริสัทธ์เวลาหรือไม่ถึงซึ่งวินาทีเขอลากรเขากราบสุขสวัสดิ์สิพัฒนามงคลสมบูุญคุณผลยังมีอย่างบรรดาท่านผู้ตศาสนิก่จะชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี